ช่างแต่งหน้ากับดาราช่องวันค่ะ
อยากหัวเราะเลย
ช่างแต่งหน้าปะทะดาราช่องวันค่ะ นี่เป็นช่างแต่งหน้าค่ะ นี่เป็นดาราช่องวันค่ะ มันนา
ไอ้ แล้วมันคงจองอุ้ยฉันรู้สึกว่าปากฉันแบบ มันคือลิปอะไรอะไม่ลิปแมทหรือแมทลิปอะไรอะ หรือว่าลิปน้ำมันปาล์ม
ลิป matte ลิปของ Maybelline New York ค่ะ
อะไรนะคะ
ลิปของ Maybelline New York ดูมึงท่าอยู่นั่นเลยนะกูก็ไม่เที่ยวหมากันตอนนี้มึงดูตา มึงดูหน้ากู มีแต่คิวที่ดูได้ตอนนี้
เก็บไปเป็นทีละตึก
พึ่งเห็นสาวมาแล้วสาวมาแล้ว
ยายมันเลยยายมันเลยฉันยายมันเลยฉันเธอคุยเป็นปกติก่อนนะ ถึงเลย อย่าคือตื้อ
เตอร์ก่อนหนึ่ง
หลับไปได้